สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้พามาชมทับทิมค่ะ ได้กินทุกปีนะ ปีนี้ก็จะได้ 5 ลูกค่ะ ลูกใหญ่ขนาดนี้แล้วนี่ค่ะ เห็นไหมปลูกในกระถางเหมือนกันนะคะ เห็นไหมนี่กระถาง กระถางก็ไซส์แค่นี้เองค่ะ นะคะตอนนี้ก็ 2 ปีเข้าปีที่ 3 ซื้อมาจากโฮมดีโปนะคะ ไม่ได้ลงพื้นดิน แต่ว่าเราใช้วิธีใส่กระถางเอา แล้วก็ดูแลง่ายค่ะ ไม่ต้องมีพวกเศษหญ้าหรือต้นหญ้ามาขึ้นในนี้นะ ใส่ปุ๋ยฮอร์โมนบ้าง เปลือกไข่บ้างอะไรเงี้ยค่ะ บางครั้งก็เป็นขี้ไก่บ้าง ไม่ได้ใส่อะไรเยอะแยะนะ เขาปลูกง่ายค่ะ หน้าหนาวก็ใบก็จะร่วงเป็นปกตินะคะ แต่พอซัมเมอร์ก็จะแตกขึ้นมา แล้วก็ออกดอก ออกดอกออกลูกแบบนี้ค่ะ ปีนี้ก็จะได้ 5 ลูก นี่เห็นไหมลูกก็ใหญ่นะ เนี่ยค่ะ นี่เห็นไหม รสชาติหวานกรอบนะคะ เม็ดข้างในใหญ่ด้วยพันธุ์เนี่ย ต้นก็สูงประมาณเนี้ยค่ะ เห็นปะเริ่มใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ใบเริ่มเหลืองแล้วค่ะ ใบกำลังใกล้ๆจะร่วงเพราะใกล้ๆจะหน้าหนาวแล้วค่ะ เดือนนี้ก็เดือน 10แล้วเนาะ ความสุขของคนไกลบ้านนะคะ ปลูกพืชผักหลังบ้านเอาค่ะ ใบนี้ยังไม่แดงเท่าไหร่ค่ะ พาชมแค่นี้นะคะ